โอเดสวัสดีผู้ชมทำไมต้องโอเด ระยิบระยับอีกแล้วมีโชคเพิ่มขึ้นเล็กน้อยสรุปว่ามันมีหรือไม่มีอันนี้ก็กดกดไปเถอะ ดูวิทูตุตุตุแปะ พยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ต้องมีฝนตกเอ้ามีแดดอีกแล้ว มันจะไม่ฝนตกเลยหรือไง จึ๊บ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 จดหมายอะไรวะใครส่งอะไรมามาดูดิ โอเคอ๋อโอเคโอเคจดหมายจากแหม หมอมมี่จดหมายจากมอม แล้ว ของก็ไม่พออีกแล้ว ไหนๆวันนี้มาต้องเอาให้ทันเอาอะไรไปใส่ community center ได้ไหมว่าหอยแล้วก็อันนี้อะไรใส่ได้ใส่ไปให้หมดเลยอันนี้ก็เอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดอันนี้น่าจะเก็บไว้ใส่แถวรถไฟได้นะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ใส่ได้ ขอไปดูของก่อน เผื่อกลางคืนแบบว่าค้างคาวมันจะทำประโยชน์อะไรมั่งนะที่เดเมเทียสมันทำไว้ให้เนี่ยบอกเดเมเทียสเปลี่ยนกลับเป็นเห็ดได้ไหม รู้สึกว่าค้างคาวมันให้ผลผลิตนี่แบบ บางทีนี่แทบจะมาแต่บางทีมันก็เอาของแบบหายากมาให้นะก็ถือว่าช่วยก็ยังดีเหมือนเมื่อวานอะ หวัดดีโมมูหลับสบายเลยนะมึงอะ เกือบชื่อโมมูแล้วดีนะเราเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อได้อ่าแซลมอนเบอรี่มีอันนึงก็ให้อภัยโอ้โห ทีมี skill double skill เรามัน combo นะ skill เก็บของ double นี่มัน combo กับค้างคาวเลยเอามา จึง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  กูรดน้ำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โธ่ ชีวิตมีแต่การรดน้ำ แล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมมัน tomato เหรอ เรา craft ได้อีกนี่ ที่สปริงเกอร์แต่ว่านี่เราหมดอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ coal เราหมดไม่ใช่ coal copper เดี๋ยวไปซื้อที่ร้านคลีนเนอร์ดีกว่าหรือว่าจะไม่ซื้อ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 เปลือง you know มันเปลือง เฮ้ยเรามีสิ่งมหัศจรรย์มานำเหนอเงินเรามีห้าพันใช่ไหมแล้วค่า up ห้าพันเนี่ยแล้วเรามีเหล็กอีกนั่นแหละแสดงว่าเรา up ไอ้นี่ได้แล้ว up อะไรมะ up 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 อะไรของกูเนี่ยตลกแล้ว up ไอ้นี่แล้วแหละ พูดวนไปวนมากูลองงงตัวเองเหลือเกินมึนแล้วเนี่ย มึนแล้วมึนแล้วเอาเป็นว่าช่างหัวมันดีกว่าเรานี่ไปใส่เอ้ย crystal fruit มีแล้ว ขายไปโป้งเรียบร้อยที่เหลือเอาไปพาเอาไปนู่นไปนี่ไปนั่นนั่นแหละแล้วก็เอา ของไปอัปเกรดซะหน่อยวันนี้เขาบอกดวงเราเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ดวงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแสดงว่า มันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นสรุปว่าคือไม่ดีทำไมต้องทำเสียงนี้วะไม่เข้าใจเหมือนกันยังงงเหมือน กูนึกว่าสามทุ่ม เอาซะกูงง ปังปังปังปึ้ง เหล็กยังไม่พอเฮ้ยแต่เราเก้าโมงแล้วนะไปหาคลินได้เราต้องการให้คลินอัพของให้ เอ้ยคุยขยะเป็นงานอดิเรก penny ออกมาจากบ้านแล้วมั้งนั่งอ่านหนังสืออยู่ให้เดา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 วันอาทิตย์มัน reset penny ไม่อยู่ แล้วอยู่ไหนวะวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ใครจะไปไหนได้อยู่ในบ้านมั้งเก้าโมงเปิดบ้านแล้วหัวใจแล้วก็มีขึ้นโอ้สี่ดวงแล้วต้องให้ของมาอีก อยากจะให้ไอ้นี่เหลือเกิน สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า อยู่ไหนล่ะโธ่ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเมลอนแต่เมลอนมันยังไม่โต ห้องสมุดหรือ ห้องสมุดหรือ รู้แล้วอยู่ไหนอยู่ข้างบนแน่เลย ที่ที่เราเคยไป เดี๋ยวก่อนขอมาตรงนี้ก่อนถ้ามันไม่มีอะไรให้บริจาคนะกูจะขายคลีนให้หมดเลย บริจาคของนั่นแน่ว่าแล้วมันต้องมีของโอ้โห Frozen Tear ไม่ได้บริจาค what the ที่เหลือบริจาคหมดแล้วเหรอเจดบริจาคแล้วแล้วก็ aquamarine บริจาคแล้วต้องจำไว้เลยบริจาคไม่ได้บริจาค แต่ละอย่างแม่งพากูงงเหลือเกิน นี่คุยไปยังเนี่ย ต้องคุยทุกที่ไม่คุยไม่ได้ถังขยะนี่เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆชึบนี่เนี่ยไม่เจอของเลยนะคลีนเปิด จี ออ ก่อนนะแล้วเองค่อยอัพของให้อึ๊บนั่นแน่ copper ให้มันได้อย่างนี้ ก็อยากจะไอ้นี่นะ อัพไอ้นี่เลย โอ้ Frozen Tear อยากจะอัพ pickaxe เลยแต่ว่ารู้สึกว่ายังบอพอมอยากจะลงเมืองก่อนแล้วค่อยไปอ้าวโห อย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบโอ้ยของใหม่ของใหม่สนุกสนุก เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห copper ยิ่งขาดแคลนอยู่ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ อะไรมันจะดีขนาดนี้วันนี้โชคเพิ่มขึ้นเรียบร้อยกูไม่แคร์กูจะลงเหมือง ยังสิบโมงอยู่กูลงทันน่ะ Hello กันเทอร์สวัสดีกันอีกรอบเฮ้ยลืมเอาของมาได้ไง นี่ตรงนี้จะเต็มแล้วโห new reward อีกแล้ว ได้อะไรกลับบ้านปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าให้เดาไหมของเฟอร์นิเจอร์กูว่าแล้ว คิดไว้ไม่มีผิด กูว่าแล้วเชียว แล้วก็ต่อไปไป community center ชีวิตต้องทำงานเป็นระบบแล้วก็มีแบบแผน ไอ้ยะใช่ใช่ โจขออ่านนะโจจ้าโคล่า fill your life เติมเต็มชีวิตคุณ ธรรมดาที่ไหนวะแปลถูกปะเนี่ย จึง จึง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 ฮัลโหล ไม่ได้ตกแต่งเลยของตกแต่งเต็มบ้านเลย โอเคมาตกแต่งสิ โหน่าสงสารเขาไม่มีบ้านให้ตกแต่ง เฮ้ย community center ไปทางนี้เองนี่มันเดินม่วงจริง นี่เปิดวาร์ปธรรมดาที่ไหนล่ะ ไม่ได้เปิดวาร์ปหรอกกดตัดมาถามว่ากดตัดทำไม หาวเมื่อกี้ อันนี้แน่แน่ เดี๋ยวอันนี้เอามาปะเนี่ยอันนี้มีด้วยเหรอ รู้สึกแปลกๆอันนี้ฟืบเรียบร้อยใส่อะไรได้อีกปะเนี่ยเหมือนจะไม่มี ใส่มาแค่อย่างเดียว แล้วต้องใส่ตู้ตู้นี้ก็ไปแล้วอ่ะโกดงโกดังแล้วเนี่ยอันนี้ของคุณภาพ ต้องไล่ดูทีละอันอ่ะเพราะลืม อือหือ อือหือ มีแต่ของที่ยังไม่มี ห้องนี้มีอะไรที่ใส่ได้มั่งไม่มีห้องนี้ก็ไม่มีไม่มี ต้องดูทีละอันเดี๋ยวลืมเฮ้ยหินเก้าเก้าเหรอ หินเก้าเก้าน่าสนใจเอาเก็บไปทำบันไดก่อนดีกว่า บันไดสำคัญกว่าตู้ปลานี่ช่างมันก่อนห้องหลอมเหรอห้องหลอมช่างหัวมัน เหลือควาร์ตอย่างเดียวตู้นิรภัยโอ้โหยัดตัง ตู้อะไรวะเนี่ยให้กูยัดตัง เหมือนมีเงินอะ ความมารีนว่ะ ตรงนี้อยู่ตรงไหนโอ้โหยัดได้สองอย่างเลยว่ะ sunflower อันนี้ รางวัลค่ามิตรภาพคืออะไรกระดานข่าวเหรอ จึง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 ใช่อันนี้แหละ และของโอเคเอมิลี่ โอเคเยี่ยมเหลืออีกสี่อัน แล้วก็เอานี้ไปใส่สักอันนึงไป คือตอนนี้เลือกไม่ถูกระหว่างจะอัพ pickaxe หรือว่าจะใช้ pickaxe ก่อนดี ขอใช้วันนี้ก่อน คือขอถึงชั้นเจ็ดสิบก่อนดีกว่า แล้วค่อยใช้ คือต้องยังต้องการแร่ก่อน คือขอมีเงินเยอะกว่านี้ก่อน รอผลผลิตเราโตก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยอัพ pickaxe คือถึงอยากจะอัพเลยก็เถอะ ที่เหลือนี่บริจาคใส่อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม แล้วก็ควรจะไปขาย เอาไปขายทิ้งซะ แต่ว่าลงไปข้างล่างเราต้องเจอของอีก งั้นเอาไว้ก่อน ลงไปทั้งอย่างนี้แหละ จะได้ไม่เสียเวลา นี่บ่ายโมงแล้วด้วย จึงจึงจึงอ้าว ข้ามอย่างนี้เลยเหรอ เพิ่งเคยเห็น ไม่เคยเห็นก็ยกมือไหว้สิ ไอ้บ้า ลีนัส เองจะยืนอย่างนี้ทุกวันไม่ได้นะ เองต้องทำมาหากินมั่ง อืมต้องไปแช่น้ำร้อนอีกแล้ว กูระเบื่อจริง ของกินก็ไม่ได้เอามา ของกินนี่ก็แบบไม่ได้ช่วยเลยแต่ละอัน ของกินนี่แบบ มันเป็นของกินเพิ่มการทำฟาร์มอะ ทำไมเราไม่แวะซื้อที่กัสวะ ก็อยากจะแวะอยู่หรอก แป๊บนึงใช้ energy ก่อน อื้อ อื้อ เราค่อยไปเติม ขอใช้หน่อย ขอใช้หน่อย อื้อ ไหนๆก็ต้องการไม้อยู่ดี ไหนๆก็ต้องการไม้อยู่ดี โชะเชะโชะเชะ ข้างบนมีคืออะไร greenhouse เหรอ อยากจะขึ้นไปข้างบนได้จัง แล้วข้างบนมันน่าจะวิวดีแน่เลย โอเค โอ้ยดีว่ะ ไม้แม่งไม่ไม่ติดข้างบนด้วย อืม นี่เนี่ย อย่างน้อยก็มี โอ้โห เอาไม้ไปให้เต็มตัวทำป้าอะไรเนี่ย บักหำ เพื่อ for what มีแววว่ากูจะไม่ลงเหมือง นี่จริงจัง มีแววอย่างสูง มีแววงั้นก็เองจะมานี่ทำไม เอาไปอัปเกรดดีกว่า ไหนๆก็ของเต็มตัวขนาดนี้แล้ว ให้วันหนึ่งมันคุ้มๆเถอะ เอาไปให้ ไอ้นี่มันอัปเกรดไป คลิน หวังว่าจะวิ่งไปทัน น่าจะทันแหละ เหลือเวลายัง เวลายังพออยู่ เวลายังเข้าข้างเรา หวังว่าจะวิ่งไปทันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แม่งปิดสี่โมงด้วย จะสี่โมงแล้วเนี่ย ไม่ รอกูก่อน รอกู รอกูก่อน โอ้ จะบ่ายสามแล้ว การ์ดจะพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ โอ้โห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  เหลือชั่วโมงเดียว เอาง่ายๆคือเหลือห้าสิบวิ ห้าสิบหรือหกสิบไม่รู้ เราต้องวิ่งไปทัน มาถึงขนาดนี้แล้ว ต้องทันอยู่แล้ว ต้องทันอยู่แล้ว ให้มันได้งี้ดิวะ อัปเกรด pickaxe เลย นี่แน่ ถึงตังเราจะไม่มีแดกก็เถอะ อัปเกรดไปเลย อืม เอามานี่สิ อัปเกรดอุปกรณ์ แต่ขอก่อนอื่นนะ มีอะไรขายก่อนไปเลย นี่ก็มีแล้ว มีเยอะด้วย นี่แน่ขายไปเลย หกพันด้วย โอ้โห อย่างน้อยก็เหลือตังค์พันหนึ่งวะ steel pickaxe นั่นแหละ ให้คลีนมันซ่อมไป เหลือพันหนึ่งก็เหลือเฟือ ที่เหลือเดินเก็บของป่า เฮลี่ เอมิลี่จะเป็นคนทำอาหาร แล้วทำไมเหรอ อเล็กทำไมล่ะ เอ็งจะขาย เอ็งจะขายไอติมแล้วสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันหรืออะไรเนี่ย สองร้อยห้าสิบ โอ้โอ้โอ หายากนะ คนที่จะไม่ชอบสิ่งนี้ โอ้ย แสดงว่าคนส่วนมากชอบ เอาไปให้ใครดีวะ ลองให้ penny ไหมไหนๆก็ test ต้องลองต้องลองไม่ลองไม่รู้ เออยังไม่ได้ให้ของเลยต้องลองต้องลองไม่ลองก็ไม่รู้แหละ ซื้อจากอเล็กแล้วให้เฮลี่เลยได้ไหมตรงเมื่อกี้น่ะ Hello penny ไม่อยู่แล้ว penny อยู่ไหน Community Center ชัดเจนให้กูเดา ชัดเจนต้องลองให้ดู ไม่ให้ก็ไม่รู้อะ ให้อบิเกลดีไหมวันนี้เปิดไหมอบิเกลอยู่ในบ้านไหมเราเข้าห้องอบิเกลได้เหมือนกันนะ เมล็ดพันธุ์สำหรับหน้าร้อนวางจำหน่ายแล้วมึงโฆษณากูทุกวิถีเลยทุกวิถีทางเลย ฮัลโหลโจดี ชึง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  penny เอามีไอติมจากอเล็กมาฝากแคโรไลน์ มายืนเลยตรงนี้เนี่ยทำงานทำการบ้างไหมลูก หวัดดี penny ชอบไหม ไอติมชอบไหมไม่กินให้โอเคขอบคุณนะมาดูโอ้โหแสดงว่านี่ชอบเท่าพานสนิปเลยนะเนี่ย ชอบเท่าแบบไออันที่เราให้เลย อันนี้ของป่าอย่าไปให้เขาเลยเนี่ย ดูไม่ดีแก่ตัวเองเปล่าๆเดี๋ยวเราวิ่งไปแถวข้างล่างดีกว่าแถวข้างล่างนี่นะเป็นประโยชน์กว่าเยอะ แพม มารุ ผมมารุดูอ้วนจังเลย อย่าบุลลี่เขาสิ อันนี้ก็เอะก็ อะไรก็เล่นตะมุกแบบฝืดๆ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ แน่นี้มันถูกใจจริงเลยเว้ยนี่แน่ไม่ใช่อื้อโหหนังสืออีกแล้ว สวัสดีสองคนนี้เป็นพี่น้องใช่ไหม น้ำเดือดปุดๆพูดเหมือนเดิม โอโจด้วย โชคเพิ่มขึ้นเล็กน้อยลีอาวาดรูปอีกแล้วลีอาชอบของป่าใช่ไหมแล้วอันนี้ของป่าลีอาจะชอบไหมดูหน่อยอุ้ยโอ้โหถามจริงคือลีอาเป็นคนเดียวมั้งที่ชอบของป่าเนี่ยโอ้โหลีอาคือดูดีมากเลยดูดีกว่าอันเดิมนี่คือเราไปลงมาใหม่ อือหืออย่างชอบดูดีมากเฮ้ยอยากใส่ตั้งหูแบบนี้ว่ะ พูดเหมือนเดิมอ๋อถ้าแบบเวลาใครบางทีพูดเหมือนเดิมมันยังไม่ถือว่าคุยนะ มันไม่ติดไอ้ลี่อีกแล้วติด double หน่อยๆก็ไม่ได้ ชึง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 มีไม้ในตัวแล้ว เออวันนี้นะเออจริงๆเราควรจะไปแช่ไอ้นี่เลยนะเฮ้ยแต่ไม่แน่ใจคือถ้าเราไปแช่ตอนนั้นอะแช่น้ำร้อนอะคือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทันไหม ทันแบบว่ามาหาคลินทันไหม มานี่ เฮลีสวัสดีจ้า คุยด้วยหน่อย คุยไปแล้วนี่หว่าลืม คุยตรงบ้านอเล็กอะในนี้ก็ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น จึงตัดต้นนี้ก็ไม่ได้ นี่ต้นโอ๊กแน่นอนไม่มีจุด เชน ดูดีขึ้นไหมดูดิโห ผมยุ่งอยู่ไม่เห็นเหรอเออผมมึงยุ่งจริงแหละเมื่อกี้ดูจากรูปอะ เชนนี่แบบโอ้โห เขาเดิมเขาเดิมนี่แบบว่า ดีกว่าเขาเดิมเยอะของป่าให้มันได้อย่างนี้สิ ชึบนี่แน่โป้ง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ Energy หมดค่อยกลับ โอ้โห Energy จะหมดต้องกินอีกแล้วเพิ่งจะตัดไปต้นหนึ่งเองงำย่อยอูมามิ อยากจะกินเมล็ดเนี่ยเมล็ดนี่กินไม่ได้เหรอ เฮ้ยอย่าลงน้ำนะโอ้โหดีไม่มีอะไรลงน้ำต้องดีให้มันได้อย่างนี้เดินดูที่เผื่อมีของป่าให้เก็บ เผื่อมันจะติด double มั่งจะได้มีของขาย ถ้ามันมีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอบิเกลมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ทำอะไรเนี่ย จากผจญภัยบ้างไหมโทนี่ อือหือได้บัตรไปเที่ยวฟรีไปไหนดีวะ จูจ้าเมากูไม่ไปแน่นอนในป่าทึบถ้ามืดๆไปชายหาดแน่นอนเดี๋ยวมันก็คง ล้าสมัยไม่ช้าก็เร็วอือหือชายหาดบ้านใครจะล้าสมัยแล้วหนูเว้ย มันทันสมัยตลอดแล้วหนู จึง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 ไม้เท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดสิบกว่ากว่าโอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิเจออันนี้ขอติด double นะจะเก็บไปขาย skill เก็บของป่าเหล่านี้ล้นเหลือแล้วเนี่ยต้นนี้ต้นสุดท้ายมาต้นสุดท้ายมาอบิเกลเดินกลับไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหเหนื่อยอีกแล้ว ไม่เป็นไร เดินเก็บของอย่างเดียวก็พอโหให้มันได้อย่างนี้ถูกปะไม่ติด double ด้วยอันนี้ขอไม่ติดอีกแล้วกูเบื่อขอโอ้โหติดไหมเนี่ย ติดปะเนี่ยสรุปไม่ติดว่ะ ทำไมเป็นคนแบบนี้แต่อันนึงมีดาวก็ได้อยู่แล้ววะ ขอเดินเอ้ยขายหมวกไม่มีตังค์ไว้ก่อนนะหนูนะ หนูหนูตัวนี้ขายหมวก หน้าตาเองน่าเอาไปเลี้ยงมากเลย โอ้โหลืมลืมดูลืมดู เฮ้ยตัดไม้ต่อได้นะของที่เราเก็บมานี่กินแล้วตัดไม้ได้ดีไหมเป็นความคิดที่ดี เอาไงดีคือจะจะกินมันหรือว่าจะเอามันไปขาย เลือกไม่ถูกเลยวะแต่ไม้ไม่คุ้มไม่คุ้มเพราะไม้มันตัดตอนไหนก็ได้เอาไปขายดีกว่าได้เงิน พลังงานมันเป็นของที่ได้ฟรีส่วนอาหารพวกนี้ขายได้เงินเงินสำคัญกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วครับประมาณนั้น เนี่ยเอา pickaxe ทุบไปไว้บ้านตัวเองเลยได้ไหมเนี่ย เองนี่มันโจรจริงเลยเว้ย ถึงดึงดึงดึง ก้อนหินเฮ้ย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 วันนี้มันเยอะจังเลยโอ้ rusty rusty sprue มันคืออะไร คืออะไร เอาเป็นว่ามันเป็นของบริจาคจบเรื่องนะคือพยายามจะอ่านชื่อมันนะ rusty sprue ปึงปึ้งปึ้งปึ้งปึงเรารู้สึกว่าของในเนี้ยมันต้องมีขายได้มั่งแหละเราจะเอาของเก่ามาขายของที่เราแบบว่าใส่ community center ไปแล้วเคฟแครอทแน่นอนอันนี้ใส่ไปแล้ว อันนี้ได้แน่นอนเอาช่องเก็บของเต็ม what the mail อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น บางทีของเราก็ต้องเก็บไว้มั่ง อันนี้ขายแน่นอนขายแน่นอนอันนี้มีดาวขายแน่นี่ขายแน่ขายแน่ขายแน่ อะไรอีกวะเฮ้ยนี่ขายได้ด้วยเหรอเสียงกลองเนี่ย แต่มันเป็นของบริจาคเลยนะ หวังว่ามันจะราคาแพงนะอยากจะขายนะแต่ว่าเอาไว้ตกแต่งบ้านอะ มีอะไรขายได้อีกวะเนี่ยไม่มีเลย มีแต่ของตกแต่งบ้านองุ่นเนาะ อยากจะเก็บไว้จริงแต่มันเป็นดาวเอาไว้ใส่ในงานเทศกาลอะไรสักเทศกาลนึงดีกว่าอันนี้ก็ขายได้ อันนี้ลูกพัมไม่ขาย ขายอันนี้ขาย มีอะไรอีกแซลมอนเบอร์รี่ โอ้สี่ร้อยห้าสิบอัพบ้านได้แล้วแต่เงินยังไม่ถึงว่ะ เงินยังไม่ถึงขั้น step มันยังไม่มาโป้งโป้งโป้ง ได้สองอันพอดีโอเคเยี่ยมนี่ก็ขายซะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้พอ น่าจะเอาอยู่ มีอะไรขายมาอีกบ้างเนี่ยคือแบบร้อนเงินจริงๆ ข้าวกับเมล็ดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย องุ่นคืออยากจะเก็บไว้ แค่อยากจะขอเก็บไว้อย่าร้อง ของฟรีก่อนเข้านอนเราต้องเงียบ โอ้โห เก็บของป่า ทำไมต้องหูด้วยทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเราเอามันมาใส่อย่างน้อยก็มีเงิน สองพัน วะ พรุ่งนี้ pickaxe เราน่าจะเสร็จใช้เวลาวันสองวันสรุปมันคือกี่วันกันแน่ I don't know วันนี้ดวงดีไหม ดวงดีไหมดำรงชีพด้วยตนเองขอกดกดกดข้ามข้ามไปเดี๋ยวนี่มันนี่มันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่สูตรอาหาร เออมาคุยเรื่องข้าวโพดข้าวโพดไม่ค่อยเหมือนผักอื่นๆมันปลูกได้สองฤดูใช่แล้วพืชส่วนใหญ่จะตายเมื่อฤดูเปลี่ยน ปลูกข้าวโพดโอ้โหข้าวโพดปลูกฤดูนี้ได้แล้วก็ไม่บอกนึกว่าฤดูใบไม้ผลิสรุปว่าข้าวโพดปลูกได้เลยว่ะข้าวโพดมันธรรมดาที่ไหนแล้วข้าวโพดปลูกได้สองฤดูถามจริง แต่ป๊อปปี้โตแล้วว่าเอาไปให้ penny penny นี่แบบว่ารักเลยของนี่ ป๊อปปี้ป๊อปปี้จริงๆเราต้องเอาอันนี้ไม่ใช่เหรออันนี้มาล้อมดอกไม้แต่ไม่ทันแล้วกูเก็บมาแล้ว ชีวิตผีต้องลดน้ำ อันนี้สียังกระลดแล้วโถ เฮ้ยเดี๋ยว นี่อยู่ไหนอะ บั๊กเหรอ อ๋อแร่อยู่ในตัวกูกูนึกว่าบั๊กสามอันหนึ่งสองสามโอเคได้ เยี่ยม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 ข้างล่างยังไม่ต้องลดแล้วเอาตรงนี้ให้เต็มก่อนดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเอาข้างล่างข้างล่างข้างล่างเอาให้เต็มก่อนโอ้โหอันนี้โตแล้วโคตรไว ลีลี ถามจริงไม่น่าเชื่อว่ามันจะโตไวขนาดนี้หนึ่ง สอง เดี๋ยวอย่าเพิ่งติดอะไรวะติดหุ่นไลกา วันนี้ไล่อีกาไปได้กี่ตัว เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอถามอีกาก่อนขอถามอีกาก่อนจะคุยไม่ใช่คุยกับอีกาไล่อีกาไปได้หนึ่งตัวก็คุ้มอยู่นะหนึ่งตัวก็เอามึงจะไล่กี่ตัวก็ขอให้ได้ไล่อะประมาณนั้นแหละ พริกนั่นแหละ วันนี้มันลดน้ำให้ปะเนี่ยข้างบนลดแล้วเหลือแค่ไม่กี่ต้นที่ยังบ่ได้รดอืมอืม พรุ่งนี้แล้วก็ไม่ต้องมารดตรงนี้อีกแล้วเพราะว่าเราได้ทำการใส่พวกนี้ไปแล้ว คือเดินมาดูอย่างเดียวอะเดินมาดูว่ามันจะโตกี่วันพริกนี่ก็ราคาแพงใช่ย่อยนะไปเล่นไป จึ๊บจึ๊บข้างล่างนี่มันลดหมดแล้วนี่ หรือให้เก็บเก็บพริกเราเก็บไว้ใส่โอ้โหพริกอะไรที่เป็นดาวๆเราเก็บไว้ก่อนดีกว่ารู้สึกเหมือนมันต้องมีเทศกาลอะไรที่ต้องใช้แน่นอนคือจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่รู้สึกเหมือนว่ามันมีแน่นอน จำบ่ได้เหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันมีแน่นอน พวกนี้ยังไงเนี่ย น่าจะลดครบแล้วมั้งนะ เหลือแค่ข้างบน งงดิ งงดิ งงอะดิว่าทำไมมาตรงนี้ เอาจริงๆบ้าคือลืมกดอัดง่ายๆเลย ลืมกดอัดอย่างเดียวเลย คือมากดอัดอีกทีตอนที่แบบว่าเล่นไปนานแล้วนั่นเอง ก็คือทั้งวันนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่เดินแบบว่าเดินเอาของไม่ให้คนนู้นเดินเก็บของอย่างงู้นเก็บของอย่างนี้ทำนู้นทำนี้ทำนั้นคือแทบไม่มีอะไรเอาง่ายๆ เอาของไปให้คนนู้นคนนี้เอาดอกป๊อปปี้ไปให้ penny เอาสลัดไปให้อบิเกลหรือว่ามันของวันก่อนไม่รู้คือจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำอะไรไปมั่งเอาเป็นว่างงหมดเลย แล้วก็เหมือนได้ของมาจากถ้ำค้างคาวได้แอปเปิลแล้วก็ไปใส่ใน community center ด้วยแล้วก็เอาของไปบริจาคนิดนึงมั้งคือคือแบบว่าแทบจะงงหมดเลย ถ้ามันมีอะไรแปลกๆมาใน part หน้าแล้วคนไม่เคยเห็นเนี่ยแสดงว่ามันเป็นผลพวงมาจาก part นี้นั่นเองของที่แบบแปลกๆแล้วก็มาเนี่ยน่าจะเป็นมาจาก part นี้หายไป part เดียวคงไม่เป็นไรหรอกเนาะเออโคตรจะแบบลืมไป part หนึ่งอะแบบกดหยุดอัดไปแล้วก็แม่งก็หายไป เป็นว่า part นี้ไม่มีอะไรก็คือแบบว่าส่วนมากในทั้งวันเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยนอกจากตัดไม้ ตัดไม้แล้วก็ up skill แล้วก็เข้านอนแล้วก็ได้ตังค์จากการขายพริกไป แค่นั้นแหละ บ๊ายบายค่อยอธิบาย part หน้าแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น